ค่ะ พบกับเราเหมือนเดิมค่ะ ช่องพังเพชรมณี วันนี้พามาดูกัน น้องมะลิค่ะ ทีมงานช้างป่าเหมือนกัน เมื่อคืนฝนตก ตอนเช้าแดดร้อน ไม่รู้พ่อควานยังไม่มาเนาะ น้องมะลิตากแดดอยู่นี่แหละ อากาศร้อน ก็มีลมนิดนึง น้องมะลิของเรา ช้างตกงานมาจากภูเก็ตค่ะ ไม่มีร่ม เดินวนไปวนมา ตอนกลางคืนก็นอนตากฝนค่ะ ตอนกลางวันก็มีแดดบ้าง ไม่มีแดดบ้าง เป็นบางวัน ตอนกลางคืนก็มียุงอยู่เหมือนกัน ช้างเนาะ ฝนตกก็ไม่ค่อยจะได้นอนเท่าไหร่ เพราะว่าดินเปียกชื้นเนาะ ช้างเขาก็จะไม่นอน บางเชือกก็นอนกลางวัน บางเชือกก็ไม่นอน แต่ถ้าตัวเล็กๆอาจจะนอนอยู่ ตัวใหญ่ก็ถ้าไปผูกตามป่า ที่เงียบๆนอนเหมือนกัน ถ้าผูกโล่งโจ้งอย่างนี้ไม่นอนค่ะ เพราะว่าก็อายคนเหมือนกัน พอดีพ่อควานแม่มะลิ คุณแม่มะลิไม่ยังไม่มาเนาะยืนตากแดดอยู่นี่เลยล่ะ เดี๋ยวเจ้าของก็มา ประมาณสี่ห้าโมงคุณละมั่ง ได้กินน้ำหรือยัง โอ้พ่อใหญ่ให้กินแล้ว น้ำได้กินแล้วแต่พ่อควานยังไม่มา เดินวกไปวนมา โอ้ เสียงเขียดอีอีแอะห้องว่าสันแม่ดอกคูณของเราลองกินหญ้าแอ๊กแอ๊กแล้วก็ทีมงานช้างป่าเหมือนกันค่ะ แม่ดอกคูณพอดี ควานช้างดอกคูณเขาไปพัทยาเพิ่งกลับค่ะ ก็กักตัวได้ประมาณสิบกว่าวันแล้วมั้ง ยังไม่ได้ไปหาเพื่อน เพราะว่าทุกวันนี้โรคภัยก็เยอะค่ะ ไปหากันไม่ได้ โควิดค่ะ ควานช้างก็อยู่ใครอยู่มัน ถ้าใครออกนอกพื้นที่ ก็อยู่ใครอยู่มัน ห่างกัน ไม่ได้ชิดกัน อยู่กันห่างๆ มันล้างมือ ค่ะ เฉียดจระหน้าหน่อย ห้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แม่ดอกคูณของเรา น้องมะลิก็เดินวนไปเวียนมาอย่างนี้แหละ ทั้งวัน ตากแดดตากฝนตากลมอยู่นี่แหละค่ะ พูดถึงไทยพูดถึงลาว ผสมกันค่ะ ก็ฝากติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ช่องพังเพชรมณี ครอบครัวของเราน้อยๆนี่แหละค่ะ ยังแม่ดอกคูณร้องแอะแอะ น้องก็ผูก ตอนเช้าตอนเย็นกลางวัน นี่ค่ะ กิจประจำวัน ผูกไว้อย่างนี้ ตากฝนตากแดดก็อยู่อย่างนี้ ทุกวัน ฝนก็ไม่ได้ไปไหน แดดก็ไม่ได้ไปไหน อยู่กับที่ ค่ะ ทีมงานช้างป่าของเรา น้องมะลิ แม่เพชร แม่ใหญ่ดอกคูณ อยู่ด้วยกันสามเชือก ต่อไปข้างล่างก็มีอีก หลายเชือกค่ะ รวมกันแล้วสิบห้าเชือก ทีมงานช้างป่าของเรา ตัวนี้อยู่ข้างบนค่ะ ทีมงานช้างป่าของเราอยู่ข้างล่าง ตัวนี้สามเชือกอยู่ข้างบน แม่เพชร แม่พังมะลิ แล้วก็ ดอกคูณ แม่ดอกคูณ ช้างตกงานสองเชือก แม่เพชรช้างอยู่ในโครงการค่ะ แต่ก็ ขาดทุนทรัพย์ สับปะรดเราต้องซื้อค่ะ ก็เลย ทีมงานช้างป่าเป็นสะพานบุญให้เราค่ะ ได้ไปร่วมกิจกรรมเนาะ ได้รับประทานสับปะรดค่ะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ทีมงานช้างป่าของเรา สับปะรดกล้วย อาหารเสริม สำหรับช้างค่ะ เดินไปเดินมา ทั้งวัน เข้าใกล้ไม่ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเต้นใส่ เพราะว่าไม่ใช่ควานของเขาเนาะ น้องมะลิของเรา ก็ลองเข้าไปสักหน่อยดิ เป็นยังไง นี่ค่ะ เดินทั้งวัน ไม่รู้เหนื่อยไม่เหนื่อย เรายังไม่รู้เลยนี่ ว่าแล้ว นี่แหละค่ะ ถ้าไม่ใช่ควานของเขา เดินไปเดินมา <coughs> จะโยนแล้ว เอ้ย เอาเอาเอายายโยนอยู่ อือ <laughs> โยนมาแล้ว เนี่ย ถ้าเข้าใกล้ก็แบบนี้เลยนี่ ต้นกล้วย กับดิน ลองเข้าไปอีก ลองเข้าไปอีกดิ ลองเข้าไป เออ เออ ดินโยนใส่แล้ว ค่ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เป็นสะพานบุญให้เราด้วยนะคะ ช่องเล็กๆ ช่องพังเพชรมณีค่ะ โยนหยังอีกละ เออ ตกตุ๊บ คือแม่นเถอะวะ น้องมะลิของเรา ตากแดดอยู่นี่เลยล่ะเอา ก็สวัสดีเช่นเคยค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ